สวัสดีนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับการ reuse นะครับ หรือนำของกลับมาใช้ใหม่นะครับ วันนี้ก็จะเป็นขวดน้ำอัดลมนะครับ หรือว่าขวดน้ำนะครับ ทั่วๆไป รวมถึงวันนี้เนี่ยจะพิเศษขึ้นมาก็คือจะใช้เป็นขวดนะครับ น้ำยาอาบน้ำที่เหลือๆนะครับ สามารถที่จะเอามา ดัดแปลงใช้ประโยชน์อะไรกันได้บ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ลองมาดูกันนะครับผม ก็ต้องบอกวัสดุพวกนี้เป็นวัสดุที่เราจะทิ้งอยู่แล้วนะครับ จะทิ้งขยะอยู่แล้วนะ แต่ผมเนี่ยอยากเอามา ใช้ประโยชน์นะครับ ซึ่งขวดน้ำอัดลมถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้หาเป็นขวดใหญ่ๆนะครับ ขวดประมาณเนี่ยครับ ขวด สี่สิบ บาทนะครับ ซึ่งขวดใหญ่เนี่ยมันจะสามารถใช้งานได้สะดวกกว่านะครับ ก็ลองมาดูนะครับ เริ่มต้นเนี่ยผมก็ทำการแกะนะครับ ตัว ป้ายออกนะครับ แล้วก็เอา ตัวฝาขวดเนี่ยมาเจาะรูครับ แล้วก็ใช้ตัว cable tie นะครับ อันเล็กๆนะครับ สอดลงไปนะครับ แล้วก็สอดกลับมา พอสอดกลับมาเนี่ยเราก็เอามา เข้ากับหัวนะครับ มันจะล็อกนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนลักษณะตัวที่เอาไว้ ห้อยได้นะครับ เป็นเหมือนตัว หูหิ้วนะครับ ให้กับตัวขวดของเรา จากนั้นตรงตัวขวดเนี่ยเราก็ทำการเจาะรูครับซึ่งรูเนี่ยก็ต้องมีขนาดที่ใหญ่พอนะครับ ให้มือเราเนี่ยสามารถเนี่ยเข้าไปล้วงนะครับ ของที่อยู่ด้านในขวดของเราได้นะครับ เราก็ลองกะดูนะครับ ให้มัน ใหญ่ๆหน่อยนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ จะสามารถเอามือของเราเนี่ยล้วงเข้าไปได้นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวขวด น้ำอัดลมเนี่ยผมจะทำไว้เพื่อเอาไว้ใส่ พวกอุปกรณ์พวกน็อตสกรูอะไรเล็กๆนะครับ ต่างๆนะครับ สามารถที่จะใส่เข้าไปในนี้ได้ แล้วทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานเนี่ยได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ส่วนนะครับขวดน้ำลักษณะแบบนี้นะครับ เขาจะมีเป็นหูที่มีรูไว้ให้อยู่แล้วนะ เราไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะครับ เราแค่เอามาแล้วก็ตัดนะครับ ตัดตัวขวดให้สามารถเอามือล้วงเนี่ยเข้าไปได้นะครับ จากนั้นเราก็จะได้มานะครับ เป็นขวด ที่สำหรับพร้อมใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ พวกน็อตสกรูอะไรต่างๆนะครับ เราก็เอามาใส่เลยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ปกติเนี่ยพวกน็อตหรือสกรูนะครับ ที่ผมใช้ในงานนะครับ รวมถึงตะปูหรือว่าเดือยไม้ด้วยเนี่ย ผมก็จะใส่เป็นถุงๆไว้นะ บางทีมันก็หาใช้งานอะไรเงี้ยก็ยากนะครับ พอเรามาใส่ในขวดเนี่ย มันก็ จะทำให้เราเนี่ยใช้งานได้ง่าย และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยขวดเนี่ยเป็นลักษณะที่มีสีที่ใสนะครับ ดังนั้นเราสามารถที่จะมองเห็นได้ง่ายด้วยว่าข้างในมันมี อะไรอยู่นะครับ มีขนาดเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอามาไว้ณพื้นที่ทำงานของเราครับ โดยการที่เราเนี่ย ก็เอา สกรูนะครับ ยิงเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เอาตัวหูหิ้วของเราเนี่ยไปห้อยไว้แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะได้ออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมาหยิบใช้นะครับ ได้สะดวกนะครับ เรามองเห็นว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ เวลาจัดเก็บหรือ อะไรเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอามาเก็บได้ง่าย หยิบจับได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางเป็นไอเดียนะครับผมก็ ลองไปประยุกต์ทำกันดูนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นขวดของสบู่เหลวนะครับ ซึ่ง ขวดสบู่เหลวเนี่ยผมก็มาคิดอยู่ว่าผมเนี่ยจะเอามาทำอะไรนะครับ รวมถึงนะขวดอันนี้ก็เป็นขวด เหมือนน้ำหอมนะครับที่เอาไว้ในห้องน้ำนะ ซึ่งมันก็หมดแล้วนะผมก็เลยเอามาใช้ร่วมกันนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยไปหาตัวท่อนะครับ ท่อน้ำประปากับตัวท่อ ท่อสายไฟเนี่ยเก่าๆนะครับ ตัดมาอย่างละหน่อยนะครับ แล้วก็ให้มันสวมกันได้แบบนี้นะ จะมีไอ้ท่อใหญ่อันนึงแล้วก็ท่อเล็กอันนึงนะครับ ต่อมาผมก็เลยมาทำมาทำการตัดนะครับ ตัวขวดนะครับ สบู่เหลวเนี่ยนะครับ ออกมานะครับ ตามรูปทรง อันนี้รูปทรงเนี่ยแล้วแต่เราเลยนะว่าเราต้องการรูปทรงแบบไหน แต่ผมจะตัดออกมารูปทรงลักษณะ ประมาณนี้ครับ ลองดูนะครับ ซึ่งไอ้ตัวที่ยื่นเนี่ยผมจะเอาไว้ยิงสกรูครับ ยิงสกรูยึดติดกับตัวท่อ พี วี ซี นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับเนี่ยพอเราได้ตัดออกมาแล้วจะได้มีรูปทรงแบบนี้นะครับ ถัดมาผมก็ลองเอามาจัดวางนะครับ เพื่อที่จะทำการยึดกับท่อ พี วี ซี ท่อใหญ่นะครับ แล้วก็ยึดเลยนะครับ ใช้สกรู สกรูยิงยึด จับเข้าไปเลยแบบนี้นะครับ ก็ไล่ยิงให้รอบเลยนะครับ ให้เต็มเลย เราสามารถใช้ขวดพลาสติกอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลย แล้วแต่เราจะลองออกแบบดีไซน์ดูนะครับ ให้มัน เหมาะสมนะครับ อย่างของผมเนี่ยก็จะเห็นว่าพอใส่ออกมาแล้วเนี่ยครับ มันก็จะ โดยรอบเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นขวดลักษณะเดียวกันเนี่ย ผมว่าน่าจะดูสวยกว่านี้นะ สมมติว่าเป็นขวด สบู่เหลวทั้งหมดนะครับ ขนาดเท่าๆกันเนี่ย มันก็จะดูสวยกว่านี้ แต่ของผมเนี่ย มัน มันหาไม่ได้นะครับ ก็เลยใช้วิธีการแบบนี้เอานะครับ ต่อมานะครับ วิธีการต่อมาเนี่ย ผมก็เริ่มเอาตัวแผ่นไม้นะครับ มายึดกับตัว ตัวโต๊ะที่ทำงานของเรานะครับ จากนั้นเนี่ยก็ตัดตัว ท่อสายไฟที่มันเป็นท่อเล็กนะครับ ให้มีขนาดที่พอดีสามารถใส่กับตัว ท่อ พี วี ซี ของเราได้นะครับ แล้วก็เจาะรูนะครับ ให้มีขนาดพอที่จะเอาตัวท่อนะครับ ท่อ ท่อสายไฟเนี่ยใส่เข้าไปได้นะ แต่บางทีมันอาจจะไม่พอดีนะ ผมก็ใช้ตัว เป็นกาวตาช้างนะครับ ยึดไปเลยนะครับ ยึดให้ติดกับไม้ไปเลย แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเมื่อเรายึดติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราที่ก็จะสามารถเอาตัว ที่เราทำไว้เนี่ยมาใส่ได้ แล้วมันก็จะสามารถที่จะหมุนได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเอาพวกอุปกรณ์นะครับ ที่เราใช้งานบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก คัตเตอร์ ดอกสว่านนะครับ ดินสอ หรือว่าอุปกรณ์อะไรก็ตามนะ ที่เราคิดว่าเราจะต้องใช้งานบ่อย หยิบจับใช้บ่อยๆเนี่ยมาใส่ไว้นะครับ แล้วเราก็ จะสามารถหยิบจับใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ นะครับ ก็จะสามารถหมุนได้แบบนี้เลย นะครับ ก็นี้ก็เป็นแนวทางเป็นไอเดียนะครับ อาจจะทำแล้วยังดูไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับ ก็อยากให้ลองเอาไปปรับประยุกต์ทำกันดูนะครับ ในอุปกรณ์ที่เรามีในบ้านเรานะครับ รวมถึงวัสดุต่างๆที่เรามีเนี่ยมันสามารถที่จะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับ ดีกว่าเราเอา ไปทิ้งนะครับ ก็หวังว่าอันนี้ก็จะเป็นแนวทางและเป็นไอเดีย อีกหนึ่งไอเดียนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ